สวัสดีครับ B-Tec Tuner ครับผม วันนี้อยู่กับ Jazz GK นะครับ เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับผมเป็นที คันนี้มีแค่กรองอากาศนะครับผมกรองผ้า แล้วก็ header นะครับผมแล้วก็พักปลายนะครับ จูนใช้น้ำมันเป็น อี ยี่สิบ นะครับ นี้เราจูนเสร็จเราก็มาเก็บถนนต่อนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าวิ่ง เป็นยังไงนะครับ ที่เราจูนให้ full option นะครับผมขับต้อง smooth ทุกอย่างนะครับ โอเคเดี๋ยวออกเบาๆก่อน โค้งโค้งโค้ง ยกก่อนนะครับ ติดรถ เออ โอ้รถเยอะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ลองยาวไม่ได้ครับผมติดรถเยอะมาก ใครใช้อยู่ครับผมใครสนใจนะครับ งานแก้งานจูนงาน service ต่างๆนะครับผมเข้ามาได้ครับ B-Tec Tuner พัทยาครับ สวัสดีครับ